สวนอะโวคาโดนี่ดู เพียบเลย โหลมเย็นมาก นี่นี่นี่
เขาเป็นศูนย์การเรียนรู้พัฒนาผลผลิต
ใช่ นี่อะโวคาโดเต็มเลยกำลังออกลูกเลยเนี่ยเขาห่อเต็มเลยฮะ โอ้สวยงาม เยอะ
เยอะมาก ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่น้ำตกตาดโตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตกแต่ตูน
เราทำมิวสิกเพลงอินเดียไหม เหนื่อยเลยนะ
วิ่งหลบเสาอะอย่าเลย
เหนื่อยนะ
เอียงก็เอียงเนี่ยเดินยากมากเลยตอนเนี้ย
ยังไม่พอใหญ่ด้วยนะ
เออ
ได้แล้ว สองตัว
แงว แงว ไป
มีอีกตัวหนึ่ง
มีอีกอะอยู่ไงไม่รู้
อยู่ตรงด่าน
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปตะโกนถามนี่ มีกระรอกไหม
กระรอกอยู่ไหมคะ
มีกระรอกไหมครับ
กระรอกอยู่ไหมคะ
ก็ครบเลยถ้าเกิดถ้าเกิดได้อีกตัวหนึ่งครบเลย
ใช่
โอ้ยเห็นกังหันด้วยอ่ะ สวยมากเลยโอ้ยสวยมากเลย
ฉันอยากออกไปเที่ยว ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยกายปล่อยใจไปกับสายลม กับทิวเขาสูง เดินไปด้วยกันฝันถึงวันใหม่ที่เราได้ลอง เที่ยวไกลกันเถอะ ไปสุดขอบฟ้า ทิ้งความวุ่นวายไปไกลๆ
นี่ครับเพื่อนๆเรามาตรงนี้
ท้องฟ้าเปิดแสงแดด
ระหว่างทางที่เราจะไปน้ำตกนะเรามาเจอสวนเทพนานะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้พัฒนาผลิต ศูนย์เรียนรู้การเกษตรเนาะ สวนอะโวคาโดนี่ดู เพียบเลย โหลมเย็นมาก นี่นี่นี่
เขาเป็นศูนย์การเรียนรู้พัฒนาผลผลิต
ใช่ นี่อะโวคาโดเต็มเลยกำลังออกลูกเลยเนี่ยเขาห่อเต็มเลยฮะ โอ้สวยงาม เยอะ
เยอะมาก
แล้วทำสวยด้วยนะ เป็นคาเฟ่
แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้
และ อ่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร อ่ามีน้องๆเด็กๆมาเรียนรู้ด้วยตรงนั้นเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูหาอะไรกินกัน เขาแนะนำว่าให้กินอะโวคาโดนมสดอ่า
ปั่นนมสด
Oh, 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 oh. เที่ยวไกลกันเถอะ ไปสุดขอบฟ้า ทิ้งความวุ่นวายไปไกลๆ ท้องฟ้าเปิด แสงแดดอุ่นมือจับมือกันเราพากันไป ไม่มีแผนไม่มีเวลา แค่เราและสายลมโอบโอบ เที่ยวไปกันเถอะ ไปสุดขอบฟ้า ทิ้งความวุ่นวายไปไกลๆ
หน้าหนาวก็แต่หน้าหนาวก็น่าจะอีก feel นึงนะมันอาจจะไม่ได้เขียวขนาดนี้ แต่ก็ได้อากาศเย็นนี่ โอ้โหวิว วิวสวยมาก
ชื่นมาก
โคตรสวยเลย
สวยมาก
ทางผ่าน
<laughs> ไม่แบบว่าจะบอกว่าเลยไปแล้วนะ
ย้อนกลับมา
เลยไปแล้วถอยหลังกลับมาค่ะ
ก็เดี๋ยวมากินเครื่องดื่มเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ไปกันต่อครับ ก็ที่นี่ก็ประมาณนี้นะ เราไปกันต่อ
ไปกัน
Oh, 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 oh. เที่ยวไกลกันเถอะ ไปสุดขอบฟ้า ทิ้งความวุ่นวายไปไกลไกล
ไหนสวย จะเก็บค่าก่อนครับ
ท้องฟ้าเปิด แสงแดดอุ่นมือจับมือกัน
แอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้า
ไม่มีแผนไม่มีเวลา แค่เราและสายลมโอบ
สองคนครับ
เที่ยวไปกัน
ที่นี่มีตาประทับไหมคะ
ตาประทับ
ตาประทับ
นะครับ
เออแต่ตาประทับอะครับ
ที่ศูนย์บริการครับข้างใน
ข้างในครับ เท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบบาทครับคนละสี่สิบถ้าเรายนสามสิบบาท
น้ำเยอะไหมพี่
เยอะครับจะเป็นน้ำแดงนะครับ
อ๋อ
น้ำแดง
สีกาแฟ
โอเค สีสวยสีสวย ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่น้ำตกตาดโตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตกตะตูน
ก็ ตอนนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่รู้ว่าเราจะเจอฝนกลางทางไหมนะคะ
เออ
แต่ก่อนอื่น เราไปตามล่าลายเซ็นก่อนค่ะ
โอเค
ที่นี่น่าจะเป็นกระรอกนะคะเราจะไปดูว่า
เป็นกระรอกอืม
เราจะได้กระรอกไหม ไปกันค่ะ
ค่ะ ได้
นี่ไงในรูปเขาก็เป็นสีกาแฟ
ไม่กาแฟนั่นแหละ
สีกาแฟสีชาเย็น
ที่ชาเย็น
มันมีการประทับใช่ไหม
มีมี
สวัสดีค่ะ ขอตาประทับได้ค่ะ ที่นี่มีเป็นลายเซ็นไหมคะหรือว่า
มีค่ะมีเป็นลายเซ็นกระรอก
กระรอก
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวนี้ตรงนี้เขาน่าจะไปกินข้าวหรือว่าท่องเที่ยวแวะออกไปตรงหน้าด่านก็มีเจ้าหน้าที่ที่ทำนะคะมันมีกระรอกหลายตัวค่ะ
อ๋อ ตรงที่เก็บตังค์เลยใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะมันมีกระรอกหลายตัว มันจะมีช้างมีกระรอกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาตัวเก็บตังค์แต่เมื่อกี้เขาบอกให้เข้ามาข้างในนะ
แสดงว่าคนที่เขาทำไม่อยู่
แสดงไม่อยู่ไงอืมแสดงว่าไม่อยู่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวนักเที่ยวไปเที่ยวก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนออกมาก็ค่อยมาแวะที่ศูนย์อีกที
ครับ ได้
ได้
อัน
ครับขอบ
ค่ะ
นี้เอาของหนูไปก่อน
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะอันนี้ธรรมดาหรือว่าเป็นตัวอะไรไหมคะเนี่ย
อันนี้ของหนูเองค่ะเป็น เป็นก็เป็นลายเซ็นหนู
<laughs>
แต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นตอนแรกเหมือนจะวาดนกแต่ว่าก็ไม่รู้มันเหมือนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็ คือคือดูข้างหลังมันก็จะเหมือนนกไงก็เลยถามว่าเออเผื่อมีชื่อเรียก
เหมือนนกนะเออ เหมือนเหมือนแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
ไปทางนี้ก็ได้ใช่ไหม
โอ้โห
อ๋อตาเขาเป็นเป็นกระรอกอะ
นั่นแหละ อืม เราไปล่ามาแล้วครับ คนเซ็นไม่อยู่ จะได้มาตัวหนึ่ง
ได้ได้ได้นก
ได้นก
ได้นก
น้องคนเซ็นเขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่า
ตอนนี้เขาบอกว่ากระรอกมีหลายตัวแต่ว่า
ตัวอะไร อืมก็เราเป็นอะไรตัว
<laughs> ต้องตามหาเอานะ
เราตามหาเอาไปกินข้าวไปทำธุระเลยเนี่ย ไม่เป็นไรอะไรก็ได้ ตกตาโตนเดินเข้าไปอีกประมาณสามร้อยเมตรครับ
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
ได้ยินเสียง ก็เดินเข้าไปเดี๋ยวก็คงไม่ไกลมาก เราก็จะถึงแล้ว
ก็คือเป็นป่าข้างบนแล้วก็เป็น
พอพูดถึงนี่นี่นี่ลำธารอยู่ด้านข้างเลย
มีสะพานด้วย
เหรอไปดูไหมหรือว่าเราเราจะไปน้ำตกก่อนไหม
ไปน้ำตกกันก็ได้ค่ะ
เผื่อฝนตก
เออ
เออ
เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากแบบ
โห นี่ดูดูในกล้องนี่เห็นไหม เขียวสวยเชียว
ใช่ข้างของจริงมันก็เขียวสวย
อืม ของจริงมันต้องสวยกว่าสินะ
โหน้ำ
น้ำแดงนะ ก็สภาพของ เอ่อมันเป็นช่วงมรสุมเนาะ
ใช่แต่เมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่ตั้งแต่ด่านเก็บเงิน
น้ำป่งน้ำป่า
ด่านเก็บเงินอ่ะเขาก็บอกแหละว่า
อืม
น้ำก็จะมีแต่ว่าก็จะเป็นสีชาเย็นหน่อยนะช่วงนี้
ไม่เป็นไรก็สีสวยดี
เพราะว่าฝนตก เยอะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เราผ่านมาแล้วก็เจอฝนเจออะไร เมื่อเย็นเมื่อเย็นวานเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ยังไม่ยังไม่มีนะ
วันนี้ยังไม่มีแบบจริงจังก็มีแค่ปรอย
ยังไม่มี มีปล่อยๆ แต่ก็ทำให้เราได้หมอก
ๆใช่
เมื่อเช้าก็ได้หมอกสวยงามเลยขนาดที่พักจะมีหมอก
ต้นไม้และสัตว์ป่า มีกระรอก
ตกตาดโตน
มีนก
ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกเลยจ้า
ไปกัน
ลึกสามเมตร ลึกนะเนี่ย ร้อยเมตรจ้า กาเยอะจัง น้ำตกตาดโตน
ไปทางไหนไม่รู้
นู่นไง
เนี่ย ทางลง
นะ เนี่ยเหรอไป เราก็ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเห็นมันมีรูอ่ะ
อู้ ต้องลงไปตรงนั้นอ่าไม่ต้องนำไป ถึงแล้วนะจ๊ะ และนี่คือน้ำตกตาดโตน น้ำมันเป็นสีกาแฟแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะจ๊ะ ว้าว ดูผีเสื้อ น้ำเยอะนะ น้ำเยอะพร้อมผีเสื้อเยอะ ทางลงครับ เดินกันระวังนะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนสวยงามไหม สีน้ำมันอาจจะแบบว่า
เข้มนิดหน่อย
เข้มนิดหน่อยแต่ความสวยงามของน้ำตกก็ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ
ใช่
สวยงามมากจริงๆมันมีตรงจุดที่เล่นน้ำด้วยนะ
เหนื่อย
เหนื่อยกับการปีนป่ายถ่ายรูป ค่ะสำหรับที่นี่ก็แค่นี้แหละเดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆก็เดี๋ยวมีตรงจุดไหนก็จะเก็บภาพให้ชมนะคะ
แค่นี้แหละ
ไปค่ะ
ไปที่เล็ก
ไปกันเถอะ สะพานสลิง
ว้าว ว้าว
มันจะมีสองชั้นอะ อ๋อ
อ๋อนี่แค่นี้เอง
มันต้องลงมาข้างล่าง
ไปไปเดินไป นี่มาชมวิวแหละ
เราต้องไปข้างล่าง
มาตรงนี้ก่อน
ก็ได้
ไป เดินสะพานสลิง ขวาไหมขวา ขวา
ก็จะไปขวานะ
งง อะไร ขวาซ้ายงงหมดแล้วเนี่ย
เอองงหมดแล้วตอนเนี้ย
มันคือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เรา เดินลงมามันมีสะพานสองชั้นนะครับ ข้างบนนี่มันแค่ชมวิวนะมันจะสุด มันจะสุดแค่ตรง ขอบลำธารนี่เองเนี่ยแค่ตรงนี้แค่เสาเนี่ย แต่ชั้นล่างเนี่ยมันจะข้ามไปฝั่งนู้นเลย
สะพานเขาใหญ่มาก
ใหญ่มากแข็งแรง ใหญ่กว่าเขาบรรจบเยอะเลย โอ้สวย นี่ตอนนี้เรามาถึงกลางสะพานแล้วนะครับแล้วก็เห็นลำห้วย ลำธารน้ำตก นี่เรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งละ มันน่าจะเป็นทางเดินวนกันไป เป็นรอบไปนะ โอ้โห เห็นบันไดแล้ว เห็นบันไดแล้ว กลับ มาหงมา ตอนนี้เราอยู่ที่ มอหินขาวนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปกัน เป็น unseen นะ ที่นี่เป็น unseen ไปดูกันเลยจ้า
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่มอหินขาวค่ะ ฝนกับฝนตกอยู่
ฝนตกอยู่
ฝนตกอยู่
ไปเราไปดูภาพ
ไปเราไปดูกันดีกว่าก่อนที่ฝนจะตกไปเยอะกว่านี้ไปกัน
อืม ใช่ มันเป็นหิน unseen นะเขาบอกว่านี่เป็น unseen Amazing
อันซีนิว
อืม Unseen New Capture
แค่เจีย
ปักหมุดมุมใหม่เปิดไทยมุมต่าง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน โอ้มันก็แปลกนะ อยู่บนเขาเนอะ
ใช่ ตั้งอยู่อย่างเงี้ย
อืมตัวโดมาเนี่ย
เขาไม่ได้ทำใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ ใครจะมาปั้น เนี่ยครับก็เป็นแบบนี้ แนวรั้วนี้น่าจะ น่าจะเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม เข้าได้มั้ง เข้าได้แหละ นี่ครับเป็นหิน โบราณ สวยมากเลยแปลกดีครับแปลก บรรยากาศ อีกานี่เยอะเลยนะ สวยงามแปลกตาครับ โหแต่เราก็ขับรถเข้ามาไกลเหมือนกันนะค่อนข้างไกล ก็ได้ มีเห็น
นกอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้มันมองไม่เห็นนะเด็กที่หลัก มันไกลจัด
เราทำมิวสิกเพลงอินเดียไหม เหนื่อยเลยนะ
วิ่งหลบเสาอะอย่าเลย
เหนื่อย
เอียงก็เอียงเนี่ยเดินยากมากเลยตอนเนี้ย
ยังไม่พอใหญ่ด้วย
เออ
เหมือนหน้าคนเลยอะ
เออ ก็ได้อยู่
ในตรงปากจมูกอะไรเงี้ย
ไปเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
บาย
ฝนมาเลย โอ้นกเกาะเต็มเลย กุ๊กกรูกุ๊กกรูเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปชัยภูมิวันนี้นะครับ สำหรับที่นี่ก็คงจะเป็นที่หมายสุดท้ายแล้ว ทริปต่อไปเราจะไปที่ไหนนั้นฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วทริปต่อไปตามเราไปด้วยกัน นัทนุ้ยตะลอนแอ่วบ๊ายบาย
With just a backpack, no map in hand, hearts our guide, we'll take a stand. Empty pockets, not much to spend, but life's a journey, let's chase the trend. No time to plan, no time to waste. Who cares if we're lost? It's all a taste.
ติดแล้ว
With friends by my side, ready to roam. Everywhere's a home, no need for chrome.
ที่รักเก็บให้หน่อย
Anywhere, anytime.
ได้มา แล้ว
Who cares when we'll arrive?
กระรอกสองตัว
On a bike or on foot, we'll keep the dream alive. Life won't wait, don't overthink or fret.
เย้
ได้แล้ว
As long as we laugh, we've got no regret.
ไป
ตัว
เหลืออยู่ไหนไม่รู้
อยู่ตรงด่าง
อ่า เดี๋ยวเราก็ไปตะโกนถาม
Anywhere, anytime, who cares when we'll arrive?
มีกระรอกไหม มีกระรอกไหมครับ
On a bike or on foot, we'll keep the dream alive.
ก็ครบเลย ถ้า เกิด ถ้าเกิดได้อีกตัวหนึ่งครบเลย
Life won't wait, don't overthink or fret. As long as we laugh, we got no regret.
ไปกัน